สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ในเกม Roblox ใน map ตามหาผักผลไม้อาหารกันอีกแล้ว ซึ่งใน map นี้เขาก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ออกมาค่ะ จะเป็นยังไงถ้างั้นล่ะคะไปเล่นกันเลยสำหรับใน map นี้นะคะ เขาก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่ออกมาเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ แล้ววันนี้เราก็จะไม่ได้ออกตามหาที่ซ่อนของพวกผักผลไม้แล้วก็อาหารค่ะ แต่ว่าเราจะไปใช้เมล็ดพันธุ์มาปลูกในกระถาง แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตปลดล็อกผักผลไม้ขนมแบบใหม่กันโอเคตามมาเลย ก็สำหรับใน map นี้นะคะ เขาก็ได้มีการเปิดห้องใหม่ค่ะ เป็นสวนหลังบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนนะ ก่อนอื่นแล้วก็เดินเข้ามาค่ะ ทางห้องด้านหลังตรงนี้พอถึงเจ้าประตูสีดำเนี่ย เราก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ มันจะมีช่องแอร์ลับค่ะ ที่เราจะออกไปทางสวนหลังบ้านได้ เราก็ชเวฟแอบออกมาเลย แล้วเขาก็จะพาเรากระเด็นออกมาข้างนอกค่ะ จะเป็นสวนหลังบ้านแบบนี้ โอ้โห ดูดิ ดอกไม้แล้วก็ผักเต็มเลยอ่ะ ไปดูทางด้านซ้ายกันดีกว่า เฮ้ย นี่ไงเจอแล้วเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์เนี่ยมันก็จะมีทั้งหมด เก้า แบบด้วยกันนะคะ แล้วก็ เก้า ชนิดค่ะ ซึ่งมันก็จะอยู่แรนดอมนะคะ สุ่มเกิดในสวนหลังบ้านนี่แหละ เราก็ตามไปเก็บได้เลยค่ะ เราอยากได้สีไหนก่อนนะคะ เราก็กด G เก็บมาเลยค่ะ แล้วก็ไปที่กระถางชื่อของเราค่ะ แล้วก็วางเมล็ดพันธุ์ลงไปแบบนี้ ก็ลากเมล็ดพันธุ์เข้ามาในกระถางของเราค่ะ เป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์นะ หลังจากนั้นเราก็เดินไปที่น้ำค่ะ จะเป็นก๊อกน้ำก็ได้ แล้วก็เอาตัวของเราเนี่ยไปแช่น้ำให้เปียกชุ่มค่ะ แล้วก็พาตัวของเราค่ะ กลับไปที่กระถางชื่อของเราเหมือนเดิม แล้วก็เอาตัวของเราเนี่ยไปรดน้ำในกระถางให้ดินเปียกค่ะ เราจะสังเกตว่าดินมันจะเปียกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้ เราก็จะรอจนกว่าดินมันจะชุ่มน้ำนะคะ รอให้น้ำมันหยดติ๋งๆแบบนี้ค่ะ จนน้ำแห้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปชุบตัวที่ก๊อกน้ำมาใหม่ค่ะ เราจะต้องรดน้ำหลายรอบนะคะ เพราะว่าผักผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยทั้งเก้าแบบด้วยกันเนี่ย เขาต้องการน้ำจำนวนครั้งไม่เท่ากันค่ะ บางต้นเนี่ยก็จะรดน้ำหลายรอบไปนะ อาจจะเดินหลายรอบค่ะ แต่บางต้นเนี่ยรดน้ำไม่กี่รอบนะคะ มันก็งอกเงยผลผลิตมาให้เราได้เก็บเกี่ยวค่ะ อย่างอันเนี้ยมันก็จะเริ่มแบบว่าผลิดอกออกไปนะคะ เริ่มแตกกิ่งก้านสาขามาแล้ว โอ้โห จะเป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยใบมันก็จะไม่เหมือนกันนะนะ โอเค รดอีกรอบละกัน เฮ้ย ต้นใหญ่ขึ้นแล้ว ดูดิมันออกกิ่งหลายใบแล้วนะ เริ่มแตกใบแตกหน่อแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะต้องรดน้ำอีกรอบละกันเนาะ รู้สึกว่าเจ้าต้นเนี้ยเรารดกันหลายรอบมากกันแหละ นั่นไง ในที่สุดมันก็งอกผลผลิตออกมาให้เราแล้ว รู้สึกว่าเจ้าต้นเนี้ยหน้าตามันจะเหมือนกับต้น Fig เลยนะ พอมันออกผลแล้วเราก็ทำการกระโดดเก็บไปค่ะ เราก็แค่เอาตัวไปชน แล้วเราก็จะปลดล็อกผักผลไม้อันใหม่ได้ อย่างอันนี้ก็คือ Fig หรือว่ามะเดื่อฝรั่งค่ะ เวลาเราต้องการจะถอนรากถอนโคนต้นเก่าเนี่ยก็แค่กด G ที่กระถางนะคะ แล้วก็ลากต้นเก่าออกมาทิ้งค่ะ แล้วเราก็ไปตามหาเมล็ดพันธุ์สีอื่นมาปลูกต่อนะคะ อย่างอันนี้เราเจอเมล็ดพันธุ์สีส้มเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรนะคะ ก็ลากมาปลูกกันเลย เสร็จแล้วก็ไปรดน้ำค่ะ ก็รดน้ำไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะโตออกมาเป็นต้นค่ะ แล้วก็งอกเงยออกมาเป็น ลูกผลผลิตให้เราเก็บเกี่ยวนะคะ รู้สึกว่าจะต้นนี้จะต้องการน้ำมากๆเลยแหละ พอเราปลูกจนโตแล้วเนี่ย เราก็จะเก็บเกี่ยวผลผลิตอันต่อไป นั่นก็คือ Persimmon หรือว่าลูกพลับ โอ้โห ลูกพลับน่ากินชะมัดเลยอ่ะ หลังจากนั้นเราก็ถอนรากถอนโคนต้นเก่าออกก่อน กดปุ่ม G เหมือนเดิม แล้วก็ลากเจ้าต้นไม้ต้นลูกพลับนี้ออกมาทิ้ง แล้วก็มาหาเมล็ดพันธุ์อันอื่นต่อ เราจะต้องหาให้ทั่วสวนเลยนะ บางทีอาจจะเจอเมล็ดพันธุ์สีอื่นก็ได้ เราลองขึ้นมาดูแปลงนี้กันละกันเนาะ แปลงนี้นะคะมันก็จะมีดอกไม้ใช่ไหม แล้วมันก็จะมีเมล็ดพันธุ์ค่ะ หล่นซ่อนอยู่ เราต้องออกตามหาเมล็ดพันธุ์นะ เจอแล้ว เจ้าถั่วเขียว แต่ไม่รู้ว่าโตออกมาเนี่ยจะเป็นต้นอะไรนะ เราก็ลากแล้วก็เอามาปลูกที่ต้นกระถางของเราเหมือนเดิมค่ะ ได้มาใหม่เราไม่ซ้ำกันเลย โอเคที่เหลือก็ไปรดน้ำให้มันโตนะ ตอนนี้ดินของเรายังแห้งอยู่ เราก็ไปรดน้ำจนโตแล้วค่ะ ตอนนี้ต้นต่อไปต้นใหม่ของเราก็โตแล้วนะ เราก็ทำการนะคะ กระโดดเก็บเลยชึบได้ต้น Pear มาค่ะ หรือว่าลูก Pear เนาะ ตัวนี้ก็คือผลไม้ลูก Pear ค่ะ น่ากินมากๆเลยแหละ ถอนทิ้งก่อน แล้วก็ไปตามหาเมล็ดพันธุ์อันอื่น เราขึ้นมาดูแปลงนี้บ้างดีกว่า แปลงนี้เราเห็นว่ามันมีเมล็ดพันธุ์นะคะ เป็นแบบลูกบอลสีขาวๆอะเนาะวิมันคือโมจิหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ เฮ้ยหน้าตาแบบมันเหมือนขนมนะ เฮ้ยขนมเนี่ยเขาปลูกเป็นต้นไม้ได้ด้วยเหรอ หรือปลูกเป็นดอกไม้ได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันเป็นขนมชนิดนึงนะ มันน่าจะปลูกได้อะเนาะ และแล้วเรารดน้ำไปเรื่อยๆ มันก็เกิดออกมาเป็นขนม <laughs> มันก็คือ Kashiwamochi ท่าทางจะเป็นไส้ถั่วแดงนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยขนมโมจินี่มันปลูกในกระถางดอกไม้ได้ด้วยเหรอ โอ้โหอย่างนี้ก็อิ่มเลยอะดิ เฮ้ยเจอแล้ว เจอเมล็ดพันธุ์อีกสีหนึ่งแล้วค่ะ เราก็กิ้งคาโร่ไปเก็บก่อนนะ เฮ้ยมันแอบอยู่ด้านหลัง เจอแล้วเจอแล้ว เมล็ดพันธุ์เป็นลูกกลมๆสีเขียวๆอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกิ้งคาโร่ไปเก็บก่อนนะ มันมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง บางทีมันก็แรนดอมสุ่มเกิดไปเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าเกิดในสวนเนี่ยแหละ เราก็รีบลากกลับมาก่อน แล้วก็กลับไปปลูกที่กระถางของเราเหมือนเดิม ได้มาใหม่แล้ว อีกสีหนึ่งปลูกกันเลย แล้วก็รอจนมันโตค่ะ โอ้แม่เจ้า นั่นมันลูกแตงโมนี่นะ แตงโม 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 แต่ว่าแตงโมดูลูกเล็กจังเลยอ่ะ กดเก็บก่อนดิ อ๋อ Baby Watermelon เป็นเจ้าลูกแตงโมเล็กเฮ้ย ลูกแตงโมมีแบบว่าเป็นรุ่น baby ด้วยเหรออุ้ยของเก่านี้เขาเป็นแบบว่ารุ่นโตใช่ปะ อันนี้เป็นรุ่นเด็กใช่ไหม แล้วก็ไปตามหาเมล็ดพันธุ์สีต่อไปกันต่อค่ะ ดูบนแปลงนี้ก็ไม่น่าจะมีนะ ไอ้นี้ก็ไม่มี เฮ้ยเฮ้ยแต่ว่า เฮ้ยมันเกิดในนี้ เอ้ยมันเป็นลูกกลมๆสีดำๆอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะ เอากลับไปปลูกก่อน แต่ว่าก็ได้หลายชนิดนะ เฮ้ยกลับไปที่กระถางของเรากันก่อนละกัน ดูดิเพื่อนๆเนี่ยเขาปลูกได้หลายต้นแล้วนะ โอเคปลูกกันเลย อันเนี้ยเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวก็รดน้ำไปเรื่อยๆ หลังจากที่เรารดน้ำไปเรื่อยๆเนี่ยวิมันก็ออกผลผลิตมาแล้ว เราไปเก็บก่อน Black Olive มะกอกดำวิกำลังนอนหลับปุ๋ยให้เก็บพอดีเลย เฮ้เจ้ามะกอกดำนี่เฮ้ยมันออกมาเม็ดเดียวเลยนะ โอเคถอนรากถอนโคนก่อน แล้วก็ไปตามหาเมล็ดพันธุ์อย่างอื่นต่อ เราหาไม่ค่อยเจอละเฮ้ยนี่ไงไม้ stick เฮ้ยมาหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง ไม้ stick นี่ก็เอาไปปลูกได้นะ ออกมาน่าจะเป็นขนมดังโงะนะ เพราะว่าหน้าตาขนมญี่ปุ่นที่ใช้ไม้เสียบแบบเนี้ยมันเหมือนดังโงะมากเลยแหละ เราก็เอาไม้ stick เนี่ยเอากลับไปเพาะชำปลูกกันนะ <laughs> เฮ้ยมันแปลกดีนะ อันนี้ไม่ได้เป็นเมล็ดพันธุ์แต่ว่ามาเป็นไม้เสียบลูกชิ้นเลย หลังจากที่เรารดน้ำแล้วเนี่ย มันก็พร้อมจะกลายเป็นขนมดังโงะให้เราเก็บเกี่ยว มันก็คือ Mitarashi Dango <laughs> เฮ้ยมันน่ากินนะรสนี้อร่อยนะ ถอนทิ้งก่อน แล้วก็ไปตามหาเมล็ดพันธุ์อันอื่น เฮ้ยดูดีของน้อง ของน้อง เอฟ ซี เขากำลังปลูกต้นอะไรนะจำไม่ได้แล้วว่า แต่ว่าถ้าทางลูกจะดกอะเนี่ย แบ่งให้พี่สักลูกได้ไหมอะล้อเล่นล้อเล่นหยอกหยอก <laughs> เพราะว่าเราไปเก็บของเพื่อนไม่ได้นะ เราจะต้องปลูกเอง แต่ว่าของน้องเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีกี่ลูกกันนะ ถ้าลูกดกแล้วก็พี่ขอหน่อยได้เปล่า <laughs> เราไปช่วยน้องเขารดน้ำดีกว่า โอ้ดูดิของน้องนี่เขาเริ่มผลิใบแล้วนะ อุ้ยต้นเริ่มโตแล้ว จะต้องโตออกมาเป็นต้นที่ใหญ่แน่ๆเลย
เอาอ้อมมานี่แล้วนี่พี่เคนเจอแล้วหุยมันเมล็ดอะไรกันนะหน้าตามันพิลึกจังเลยอะลองปลูกให้หน่อยดิ
เจอแล้วเหรออู้ขอบคุณมากเลย เมล็ดพันธุ์สีม่วง พี่เคนอุตส่าห์ไปหามาให้นะ เพราะว่าเขาหาตั้งนานน่ะยังไม่เจอเลย ที่แท้พี่เคนก็หาจนเจอ thank you หลายๆพี่เคน เดี๋ยวเขาจะรีบเอากลับไปปลูกก่อนเนาะ ใช้เวลาปลูกนะคะทั้งวันเลยแหละ เพราะว่าแต่ละต้นเนี่ยใช้เวลาปลูกนานๆ กว่าจะได้ครบทั้งหมดเก้าต้นเนี่ยนานอยู่ หลังจากที่เรารดน้ำนะคะ รดน้ำจนมันโตเนี่ย หน้าตามันเหมือนมะเขือม่วง เราก็ได้มะเขือม่วงมาค่ะ ปลดล็อกผักผลไม้อันใหม่มาชวม Eggplant หรือว่าผักมะเขือม่วง เขาบอกเลยว่าเอาไปชุบแป้งทอดนี่อร่อยอย่าบอกใครนะไว้พี่เคนเจออีกแล้วเหรอ
อ้อหอกว่าอันนี้จะเจอเลือดตาแทบกระเด็นมันคือเปลือกไข่แล้วเนี่ยว่าแต่ว่าเปลือกไข่มันปลูกได้ด้วยเหรอถ้าทางอันนี้มันจะแรอยู่นะ
โอ้พี่เคนเจอเปลือกไข่เหรอโอ้ยเปลือกไข่นี้แบบว่าหายากอะเนี่ย บางทีเราก็หาไม่เจอนะ ต้องเปลี่ยนเซิร์ฟอะแต่ว่าพี่เคนอุตส่าห์ไปหามาให้ thank you พี่เคน โอเค ตัวสุดท้ายแล้วล่ะ ที่เราจะปลูกกันนะคะ เราก็เอาเปลือกไข่เนี่ยมาปลูกในกระถาง เออว่าแต่ว่าเปลือกไข่นี่เขาไม่ได้เอามาเป็นปุ๋ยเหรอเขาเอามาปลูกใช่เปล่า ปลูกไปปลูกมาโอ้แม่เจ้า มันกลายเป็นไข่ <laughs> แต่เราเข้าไปเก็บก่อน เป็นไข่อะไรนะ Farmer Egg เฮ้ย มันคือไข่ชาวนา อ๋อ ไข่ชาวนาชาวสวน น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลองแปลงร่างกันดีกว่า เริ่มจาก Baby Watermelon เฮ้ย มันน่ารักนะ ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ดูดิ อันนี้เป็นไซส์เล็ก <laughs> ลูกก็จะเล็กๆหน่อยนะ ไม่ได้ใหญ่เท่าลูกเก่า ลูกเก่าเขาก็จะใหญ่กว่านี้เยอะโอ้ยดูท่ามันเดินดิว่ามันกิ้งคาโลด เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นสเก็ตดิ <laughs> ซึ่งเจ้าตัวนี้มันหลับได้นะ มันนอนหลับได้ เดี๋ยวเราจะลองเล่นสเก็ตไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าอากาศเย็น แล้วเจ้า Baby Watermelon ก็จะหลับ <laughs> ดูดิมันขี้เซาชะมัดเลยอ่ะ มันนอนหลับปุ๋ยเลย ต่อไปก็จะแปลงร่างเป็นมะกอกดำนะคะ <laughs> ตัวนี้มันก็จะสีดำทั้งตัวเลยเนาะ แขนขามันก็ดำ ลูกกระตากับปากมันก็ดำนะเฮ้ยแต่ว่าความคล่องตัวและตัวเล็กเนี่ยทำให้วิ่งไวเดินไวนะ แล้วก็กลิ้งได้เร็ว <laughs> ดูดิ กิ้งคาโลใหญ่เลย โอ้ดูดำปื้อเลย <laughs> ซึ่งมะกอกดำมันก็มีจริงๆอะนะเฮ้ยแต่ลองเข้ารูดิ <laughs> มันเข้ารูได้อะสบายสบายเลยดูดิ เฮ้ยมันลอดในรูแบบสบายเลยนะ ลอดช่องได้สบายเลย เฮ้ยตัวนี้เหมาะกับการลอดช่องมากๆเลยนะ ขามันยาวกว่าตัวอีกอะ <laughs> เฮ้ยน่ารักกันตัวเนี้ย แล้วก็ตัวต่อไปคือมะเขือม่วง อ๋อชุบแป้งทอดนี่อร่อยมากเลยนะ หรือว่าจะเอาไปเป็นยำมะเขือเผาก็น่าอร่อยดีเนาะ <laughs> แต่ใดๆก็คือสีม่วงสวยมากเลยล่ะ ชอบกินมากเลยมะเขือม่วงเนี่ย สงสัยต้องเอาไปย่างในกระทะหน่อยแล้ว กลายเป็นมะเขือเผา <laughs> เดี๋ยวเราไปนอนในกระทะก่อน เอาไปกลิ้งกลิ้งในกระทะ ให้มันดูร้อนๆ ว้าวดีจังเลยอ่ะไว้เดี๋ยวเราจะนอนผึ่งในกระทะเนี่ย จนกว่าเจ้ามะเขือม่วงเนี่ย จะกลายเป็นผิวสีดำนะ เฮ้ย เริ่มดำแล้ว เริ่มดำแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยำมะเขือม่วงเผา <laughs> แต่ว่าไม่ได้ปลอกเปลือกหรอกนะ ดำปื๋อเลยดูดิ <laughs> ต่อไปก็นี่เลย Egg Farmer นี่เลย ตัวนี้ตัวแลก็เจ้าไข่ตัวเนี้ย มันก็จะมาทุก season หรือว่าทุกครั้งที่อัปเดตเลยก็ว่าได้นะ นี่ดูดิมันมีหนวดด้วยแล้วมันก็ถือพลั่วด้วยนะ <laughs> เป็นสัญลักษณ์ของการทำสวนทำไร่ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าพลั่วเนี่ยไปปลูกต้นบอนไซกันดีกว่านะเอ้ยใส่หมวกด้วย ใส่หมวกกันแดดด้วยนะ <laughs> น่ารักจังเลยดูดิมันมีหนวดน่ะ <laughs> ไหนลองดูดิว่าพลั่วเนี่ยใช้พรวนดินได้จริงๆหรือเปล่าเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ว้าเอามาปลูกดอกไม้ต้นไม้ดีกว่านะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ต้นมะเดื่อฝรั่งหน้าตาเหมือนหัวหอมใหญ่เลย แต่จริงๆมันคือมะเดื่อฝรั่งนะคะ เนื้อข้างในเขาก็จะเป็นสีแดงเข้มนะ รสชาติออกหวานๆมีประโยชน์มากเลยแหละ อืมดูดิมันนั่งได้ด้วย <laughs> มันนั่งได้ทุกตัวนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้นั่งแล้วมันเหมือนไง <laughs> อุ้ยตัวนี้แบบน่าจะเป็นเพื่อนกับหัวหอมใหญ่ได้นะแต่จริงๆมันเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งอะนะ ต่อไปก็เอาอะไรดีนะ เอาเจ้านี้ดีกว่า เจ้านี้น่ากินมากเลย Kashiwamochi ตัวนี้มันจะห่อด้วยใบโอ๊กนะคะเอ้ยกินคาโร่ไส้ถั่วแดง <laughs> อุ้ยน่ารักอะน่ารักแล้วก็น่ากินด้วย <laughs> ชอบใบโอ๊กที่ห่อตัวมันมากเลยนะ มันดูเป็นขนมญี่ปุ่นที่แบบน่ารักมากๆเลยแหละ เป็นศิลปะอย่างหนึ่งของเขานะ ทั้งน่ากินแล้วก็สวยน่ารักไปด้วยในตัว แล้วก็ต่อไปค่ะ Mitarashi Dango ค่ะ ขนมดังโงะนี้ก็อร่อยนะ พี่เคนชอบกิน ดูดิ มันราดด้วยเคลือบน้ำตาลไหมเฮ้ยมันอร่อยมากเลยนะ มันจะหวานๆเหมือนคาราเมลอ่ะ แล้วมันก็จะหนึบๆหน่อยอะเนาะโอ้ดูดิ เวลามันนั่งอะมันเหมือนเลย <laughs> โอ้ยเวลามันกลิ้งมันกลิ้งให้พร้อมกันสามลูกเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะเป็นลูก Pear ลูก Pear นี้ก็น่ารักมากเลยนะ skin เหมือนลูก Pear จริงๆไงเนาะ นี่ดูดิมันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะเอ้ยน่ารักมากเลยกว่าจะปลูกได้เนี่ยก็นานอยู่ แต่ว่าปลูกผักผลไม้ว่านานละ ปลูกเจ้าไข่ farmer เนี่ยยิ่งนานกว่าอีก <laughs> เฮ้ยดูดิเฮ้ยดุกดิกดุกดิกน่ารัก แล้วก็ต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นลูกพลับนะคะ ลูกพลับเนี่ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็น่ากินมากเลยนะ เพราะว่าเราชอบกินลูกพลับ ลูกพลับเกาหลีกับลูกพลับญี่ปุ่นเนี่ย ก็น่ากินนะ เฮ้ยดูดิเป็นแบบลูกสีส้มๆนะนี่กิ้งคาโร่ดูสักก่อนความพลิ้ว <laughs> ถึงแม้ว่าตัวจะอ้วนกลมนะ แต่เขาก็ยังกลิ้งพลิ้วได้ <laughs> โอเคจ้า เดี๋ยววันนี้เราก็เล่น map ปลูกผักผลไม้ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบ map อัปเดตใหม่แบบนี้แล้วก็ช่วยกันไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย